เห็นคุณแม่ลีน่าจังก็จะไปด้วยหรือเปล่าโอ้โหงานใหญ่คุณผู้ชมครับในขณะเดียวกันฝั่งของกัมพูชาเองว่ากันว่าจะมีอยู่2กลุ่มหลักๆกลุ่มแรกเป็นรถทัวร์อีกกลุ่มหนึ่งเป็นรถ2ล้อครับแล้วมันก็เลยเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างแก๊งวัยรุ่นตัวตึงของทั้งสองประเทศฝั่งของไทยเนี่ยเรารู้จักกันดีชื่อเสียงเรียงนามวีรกรรมของพวกเขาก็คือแก๊งน้ำไม่อาบน้ำไม่อาบแต่ของฝั่งกัมพูชาเนี่ยอันนั้นเป็นแก๊งไม่อาบน้ำ <laughs> คุณผู้ชมครับมันช่างบังเอิญอย่างเหลือเชื่อเพราะฉะนั้นระหว่างน้ำไม่อาบกับอาบไม่กับแก๊ง น้ำไม่อาบกับไม่อาบน้ำเนี่ยมันดันชื่อคล้ายๆกัน เราก็เลยไปตรวจสอบข้อมูลเริ่มจากกลุ่มเขมรก่อนนะฮะ บ้างก็เรียกว่าเป็นพวกฮิปปี้ขแมร์หรือจะเรียกตัวเองว่าแก๊งสเตอร์เป็นวัยรุ่นที่มีทรงผมเอียงปิดตาเท่ๆถูกตั้งข้อสังเกตว่าไม่ชอบอาบน้ำด้วยหรือไม่พวกเขาประกาศนัดทีมสองล้อมากันแบบเต็มพิกัดที่ปราสาทตาเมืองธมวันที่27 กรกฎาคมนี้นะฮะลองไปดูคลิปกันครับ
យើងនឹងនាំគ្នាឡើងទៅប្រាសាទតាមាន់ថ្ងៃទី27ជួបគ្នាយើងសុខខ្មែរកុំខ្លាចជនជាតិថៃអីសោះមានដរាបណាមានខ្ញុំនៅទីនេះជួបគ្នានៅប្រាសាទតាមាន់ថ្ងៃទី27ជ័យយោសន្តិភាពប្រាសាទតាមាន់ជារបស់ខ្មែរអេថ្ងៃទី27ជួបគ្នា។
<laughs> คุณผู้ชมครับคือถ้าดูไกลๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับน้ำไม่อาบกับอาบ ไอ้แก๊งน้ำไม่อาบกับไม่อาบน้ำมันคนละความหมายกันนะคุณผู้ชมครับนอกจากนั้นยังมีชาวกัมพูชาคนหนึ่งเชิญชวนให้คนไทยเนี่ยนะครับไปเจอกันที่ปราสาทตาเมืองธมวันที่27 กรกฎาคมนี้ครับ
ที่ 27 เจอกันที่ปราสาทตะมอนทม มึงไปไหมล่ะ กูไป บอกว่ามึงอยากเจอกูมาก มีหลายร้อยคนน่ะ มาเลยนะ อยู่ไหนมึงอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่แถวไหนมาเลยที่ปราสาทตะมอนทมแล้วก็ กูบอกมึงว่าไม่ต้องใช้พาสปอร์ตนะข้ามไปข้ามมาได้เลยปกติ มึงมาเลยเจอกูนะ มึงอยากเจอกูมึงก็ถามทุกวันทุกวันมึงอยู่ไหนวะอยากเจอจังเดี๋ยวเจอกับกูไอ้มา มาไหมหรือไม่มา วันที่27โอเคไป
นี่คุณผู้ชมครับทางฝั่งของกัมพูชานะฮะทีนี้เราไปได้ข้อมูลจากเพจชุมชนคนสุรินทร์ซึ่งอยู่ในพื้นที่บอกกันนะครับว่าทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น2สายสายแรกก็คือกลุ่มรถทัวร์เข้าบูดนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับรถทัวร์ ABC Cambodia ของอาจารย์ A ครับ รอบที่แล้วอันนี้กลุ่มรถทัวร์2ก็คือจะมีกลุ่มชาวสองล้อที่มีพฤติกรรมไม่ชอบอาบน้ำเขาว่ากันแบบนั้นนะครับนี่คือสายของฝั่งกัมพูชากันก่อนนะครับทีนี้มาดูฝ่ายไทยกันบ้างเรื่องของคุณกันเจเอคุณต้นอ้อคุณ ลีน่าจังนี่เราบอกไปแล้วใช่ไหมฮะว่าเขานัดกันเรียบร้อยแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นแก๊งสเตอร์ไม่อาบน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเจอแก๊งน้ำไม่อาบรอบนี้ก็นำมาโดยเจ้าเก่าโอ้โหยังไม่ทันเริ่มเลยนะครับแกก็แต่งตัวเป็นวัยรุ่นเขมรซะแล้วดูจากคลิปนี้นะก็คือเมรายรัชดาประกาศเลยนะครับว่ารวมพลแก๊งน้ำไม่อาบไปให้กำลังใจทหารกองทัพภาคที่2ในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้เจอกันและถ้าใครไปรถยนต์ซื้อน้ำข้าวสารอาหารแห้งพวกของกินต่างๆของใช้ที่จำเป็นเอาไปฝากพี่ๆทหารด้วยนะ คือ ในหน้างานเนี่ยก็บอกว่าไปเยี่ยมทหารไปท่องเที่ยวเอาของไปฝากแต่คุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับทรงแบบน้ำไม่อาบเนี่ยนะครับที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์กันทีเนี่ย เป็นร้อยเป็นพันคันเนี่ยนะครับมุ่งหน้าไปที่ปราสาทตาเมืองธมพวกเขาบอกเลยฮะว่างานนี้เดี๋ยวมีเจอกันแล้วถ้าเจอหน้ากันเนี่ยจะ ไม่อยากคิดแหละผมก็ไม่อยากจะคาดคะเนไปก่อนนะครับแต่เบื้องต้นเราเช็คไปที่พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.นะครับท่านบอกเลยนะครับว่าตอนนี้มีตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ซึ่งมีความใกล้ชิดกับประชาชนและก็รู้จัก พื้นที่เป็นอย่างดีน่าจะเหมาะสมในการดูแลสถานการณ์นะครับหากมีการนัดเคลื่อนไหวจากประชาชนโดยเฉพาะแก๊งวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายในวันที่ 26-27 นี้ตำรวจเตรียมกำลังควบคุมฝูงชนเอาไว้แล้วนะครับหากการชุมนุมเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยก็จะไม่มีปัญหาใดๆแต่หากมีแนวโน้มนะครับว่าจะเกิดความวุ่นวายก็พร้อมที่จะระงับเหตุการณ์เพื่อไม่ให้บานปลายผมบอกแบบนี้ก่อนนะครับสำหรับคนไทยที่จะไปในครั้งนี้เนี่ย มันมีสัญญาณไม่ดีเกิดขึ้นนะอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงไว้ใจเขมรมากไม่ได้หรอกเป็นไงนายกรัฐมนตรีไทยไว้ใจเป็นไงโดนอัดคลิปแล้วก็คลิปไปปล่อย ทหารไทยไว้ใจเป็นไงไปเหยียบกับระเบิดขาขาดเพราะนั้นท่านอย่าประมาทนะครับมันไม่เหมือนกับคนไทยเวลาที่จะท้าทายทะเลาะกันเพราะว่าคนไทยเนี่ยเล่นกันแบบ หน้าต่อหน้าเลยไม่มีลับหลังแต่เขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้เพราะวันนี้ทีมข่าวเนชั่นขึ้นไปสำรวจบริเวณปราสาทตาเมืองธมครับพบว่ามีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมดูภาพนะแต่งกายนอกเครื่องแบบนะแต่งกายนอกเครื่องแบบ แต่ ลักษณะเนี่ยเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ทหารครับ เดินทางขึ้นมายังบริเวณปราสาทตาเมืองธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์อย่างผิดสังเกต ถ้ามองโลกในแง่ที่มันอาจจะ มาโลกสวยนิดหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเป็นความพยายามที่จะเพิ่มนักท่องเที่ยวทางฝั่งกัมพูชาแล้วก็ให้ทหารเนี่ยมาใส่ชุดลำลองตามปกติหรือเปล่า แต่อีกนัยยะหนึ่งก็ประมาทไม่ได้ มันเหมือนกับว่าเป็นการ แฝงตัวเข้ามาในนามนักท่องเที่ยวแต่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวจริงเป็นทหาร แล้วถ้ามันมีตัวป่วนล่ะ ขึ้นมาแต่งตัวเหมือนกับนักท่องเที่ยวแต่มีอะไรมากกว่านั้นตามมา อย่าประมาทนะครับทุกแก๊งเลยนะครับของประเทศไทยทุกอินฟลูเอนเซอร์นะครับเพราะว่าฝั่งของเขมรเขาใช้วิธีการสกปรกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนห้ามเด็ดขาดห้ามประมาทอย่างเด็ดขาดนะอันนี้เรื่องใหญ่คอขาดบาดตายคุณผู้ชมครับ ทีนี้ไปต่อกันที่กระทรวงกลาโหมกันบ้างเพราะมันมีสถานการณ์ความวุ่นวายแบบนี้ ผมจำคำพูดของพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่2ได้ท่านบอกว่าถ้าวุ่นวายเดี๋ยวปิดเลย ปิดไปเลย7วันเป็นอย่างน้อยแต่ถ้าล้อมรั้วใส่กันเมื่อไหร่เนี่ยยิงกันแน่นอนนะครับวันนี้ก็พอเหมาะพอเจาะมีองค์การนักศึกษารามคำแหงไปยื่นหนังสือกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมเพื่อเรียกร้องให้ทำงานรวดเร็วไม่ล่าช้าและก็ไม่ต้องเกรงใจรัฐบาลมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับนักศึกษาเขาถามเลยว่าเป็นไปได้ไหมที่จะปิดไปเลยอะปราสาทตาเมืองธมเพราะตอนนี้มันวุ่นวายแล้วคนที่จะไปปราสาททั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยเหมือนกับไปท้าทายกันมากกว่าที่จะไปท่องเที่ยวคุณผู้ชมครับ ท่านก็บอกกันนะครับว่าการดำเนินการตามกติกาสากลทุกอย่างจะอยู่อย่างสมเหตุสมผลเราเตรียมขั้นตอนเอาไว้แล้วคือหากเขาเข้ามาก่อกวน เราก็จะให้กัมพูชาเชิญตัวออกไปแต่ ถ้าไม่แสดงการยั่วยุทำท่าจะเกิดการใช้กำลังถ้ายังไม่หยุดก็จะนำกองร้อยปราบจราจรของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไประงับเหตุคือเตรียมแล้วนะคฝกองร้อยควบคุมฝูงชนและหากถึงขั้นใช้เจ้าหน้าที่ปราบจราจรเมื่อไหร่เราก็จะขอทำการปิดซึ่งถือว่าเป็นการดำเนินการตามเหตุและผลยอมรับว่ามันเป็นสงครามจิตวิทยาอย่างหนึ่งเพื่อยั่วยุสงคราม IO เราเจอของจริงแล้วครับ
นายกคุณมาเน็ตเนี่ยเขาก็โพสต์ ให้กำลังใจมวลชนพวกนี้ พี่ถือว่าให้การสนับสนุน แต่ท่านจะบอกไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่ได้อะ ถ้าไม่รู้เรื่องต้องอยู่เฉยๆหรือห้ามแต่โพสต์ให้การสนับสนุนว่าครั้งนี้เป็นขอขอบคุณประชาชนครั้งนี้เป็นการรวมพลครั้งที่สอง ก็คุยกับทางท่านแม่ทัพภาคที่2ปรึกษาว่าทำยังไงท่านแม่ทัพบอกว่าปัจจุบันที่มัดขั้นตอนที่ทำอยู่เนี่ยก็คือ ให้บททั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ที่ตามมณฑลเนี่ยฝ่ายละ7คนแล้วไม่มีอาวุธการที่คนมาเยอะๆเนี่ยจะให้ขึ้นทีละกลุ่มทีละกลุ่มย่อยๆถ้าเขามาก่อกวน เราก็ให้ทหารฝ่ายกัมพูชาเนี่ย เชิญตัวไปถ้าไม่ไปยังแสดงอาการโยยุทำท่าจะเกิดการใช้กำลังกันก็จะใช้ฐานพรานหญิง ถ้ายังไม่หยุดก็จะเอากองร้อยปราบจลาจลเนี่ยเข้าไป ซึ่งถ้าเหตุการณ์ถึงขนาดใช้กองร้อยปราบจลาจลเมื่อไหร่เราจะขอปิด สถานที่
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ท่านบิ๊กเล็กบอกชัดเจนว่าตอนนี้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตให้ท้ายแก๊งพวกนี้ขึ้นไปสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายถ้าวุ่นวายจะให้คอฝอตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยควบคุมนี่น่าจะเอารถจีโน่ไปด้วยนะรถจีโน่คันสีน้ำเงินน่ะที่ฉีดน้ำอ่ะที่เคยใช้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครถ้าทันใดที่ต้องใช้คอฝอปิดปราสาทตาเมืองธมทันทีเพราะตอนนี้ปฏิบัติการ I.O. เล่นทุกรูปแบบนะครับขนาดคุณอุ้มธีรทรบุญมาทันนักฟุตบอลทีมชาติไทยอ่ะคุณผู้ชมครับไปถ่ายรูปกับเพื่อนนักฟุตบอล ที่ปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็ดันไปเจอนายซินกาคาดากองกลางทีมชาติเขมร อยู่สโมสรวิสาขานะครับได้แชร์โพสต์แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่า Welcome to Cambodia โอ้โหไอ้นี่นะคือเข้ามาปั่นป่วน I.O. นักบอลเขมรยัง I.O. อ่ะคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันวัยรุ่นก็ I.O. หาว่าปราสาทหินพนมรุ้งเป็นของประเทศกัมพูชาดูมันทำสิครับนักฟุตบอลไทยแค่ถ่ายรูปโหมันเล่นกันทุกดอกจริงๆ ทีนี้ไปดู สาวเขมรปากแจ๋วเสื้อชมพูหน่อยดีกว่า ที่ปากเก่งนักอันนี้ก็โดนให้ท้ายจากฮุนเซนฮุนมาเน็ตคือมันมาทุกรูปแบบจริงๆนะครับสำหรับวิธีการสกปรกทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ ล่าสุดเนี่ย TikTok ก็ปลิวไปแล้วเมื่อวานเนี่ยปากดีอยู่ที่ Facebook ก็ปลิดปลิวไปอีกหนึ่งแอปพลิเคชัน โดยมีเพจอีซอขยี้ข่าวนะครับไประบุพิกัดบอกว่าปัจจุบันเนี่ยไปฝังตัวพาทัวร์ที่หน้าร้านสาวเขมรปากแจ๋วขายเครื่องสำอางอยู่ที่ตลาดใหม่กำปงธม จังหวัดกำปงธมนี่ฮะนี่น้องเขาอยู่นี่ ก็คงทัวร์คงไม่ไปหรอกก็คงไม่มีใครไปซื้อเครื่องสำอางของเธอหรอกว่ากันตามตรงตอนนี้ไม่ได้ผุดได้เกิดเลยนะครับทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook หลังจากที่โดนทัวร์ไทยเนี่ยรุมสกรัมกันอย่างหนักนะครับอีกคนหนึ่งหนอนบ่อนไส้แต่โดนไล่ไปแล้วก็คือบักสุดเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหลวงตาสุดอยู่ที่วัดในฝั่งของประเทศไทย แล้วก็เป็นพระที่ไปยุให้ทหารเขมรยิงสังหารฆ่าคนสุรินทร์ให้หมดแบบนี้ไม่เรียกว่าพระแบบนี้ต้องเรียกว่าบักสุดคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นก็หนีไปที่ประเทศกัมพูชาคุณผู้ชมคิดดูนะฮะคนเขมรกราบไหว้พระแบบนี้พระที่ยุให้คนฆ่ากันตาย มันไม่มีชาวโลกชาวพุทธที่ไหนในโลกยอมรับบักสุดเป็นพระอีกต่อไปแล้วนะครับกลับได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับล่าสุดได้รับเกียรติไปเทศนาที่วัดเอกฤกษ์ตำบลเปรยซออำเภอกำปงตราเบกจังหวัดเปรยวงครับ โอ้โหกลายไปไหว้ คนแบบนี้นะบักสุด ชื่อบักสุด นะ ให้ทหารเขมรมายิงคนสุรินทร์ให้ตายทั้งหมดเนี่ยมันใช้ได้ที่ไหนจะเรียกว่าเป็นพระคุณผู้ชม ผมตัดมาดูเรื่องของทุ่นระเบิดกันบ้างวันนี้มีการเปิดเผยข้อมูลจากเสเบิร์ตครับพลตรีวันชนะสวัสดีปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกรมยุทธการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยนะฮะ ท่านบอกว่าทุ่นระเบิดที่ ลักลอบมาวางใส่ทหารไทยมันต้องมีคนรับผิดชอบและไอ้คนรับผิดชอบเนี่ยพูดชื่อเลยครับ คนแรกครับก็คือพันตรีซุนโซพอ เป็นผบ.พัน สนับสนุน392กองพลสนับสนุน ซุนโซพอ นี่เป็นแม่ทัพตัวการเลยที่เอาระเบิดมาวางใส่ทหารไทยจำชื่อไว้จำชื่อไว้ คนที่สองเสเบิร์ตเปิดมาเลยครับนั่นก็คือพันโท ลำโซเคน ก็มีตำแหน่งเป็นผบ.พันเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นการที่เสเบิร์ตเปิดชื่อออกมาแบบนี้กำลังชี้เป้าแล้วนะครับว่าถ้าไทยเนี่ยจะเล่นงานก็ต้องเล่นงานให้ถูกคนเอาผมพูดได้เลยนะถ้า แล้วจะเปิดชื่อทำไมชี้เป้าอะ ว่าใครที่เป็นคนวางแผนทางยุทธวิธีลักลอบเข้ามาวางระเบิดทำร้ายทหารไทยก็คือผู้พันของเขมร2คนนี้นะครับขณะที่กระทรวงการต่างประเทศวันนี้นะครับก็มีการจัดบรรยายสรุปให้กับคณะทูตและก็ผู้ช่วยทูตจากต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ข้อมูลข้อเท็จจริงนานาชาติและก็ชาวโลกได้รับรู้ว่าเขมรมีวิธีการที่สกปรกลุกล้ำอธิปไตยของไทยเข้ามาวางระเบิดสังหารซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนส่วนคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศปัจจุบันก็อยู่ในการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับก็เน้นย้ำนะครับว่าที่ผ่านมาประเทศไทยของเราได้ยึดหลักกฎบัตรสหประชาชาติพยายามใช้การแก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธีโดยเน้นย้ำว่าไม่มีแนวทางเดียวที่ได้ใช้กับทุกข้อพิพาท บทบาทของสหประชาชาติในการส่งเสริมสันติภาพและก็การไม่ใช้ความรุนแรงโดยรัฐมนตรีต่างประเทศได้สนับสนุนเสริมสร้างขีดความสามารถของสหประชาชาติในการป้องกันความขัดแย้งรวมไปถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชาด้วยนะครับไปต่อกันที่แคนโบเดียแอร์ไลน์ครับ แคนโบเดียแอร์ไลน์ล่าสุดออกมาแถแล้วนะไม่เรียกว่าออกมาแถลงหรอกครับบอกว่าทั้งชุดทั้งโลโก้นักบินแอร์โฮสเตส ดูมาจากดวงอาทิตย์มันก็รู้ว่าเป็นสายการบินไทยอ่ะทั้งสีม่วงลายอะไรต่างๆนานามันบอกว่าไม่ได้ก๊อปนะมันบอกว่าไม่ได้ก๊อปเป็นการ ออกแบบเครื่องบินและยูนิฟอร์มของลูกเรือที่ถูกคิดค้นมาอย่างอิสระนะไอเดียบรรเจิดประมาณนั้นนะครับสอดคล้องกับข้อกำหนดด้านเครื่องหมายการค้าและก็ทรัพย์สินทางปัญญาในระดับโลกดูเอาเองกันครับ เหมือนสายการบินไทยนั่นแหละก็ใช้สีม่วงลายก็เหมือนกันชุดแอร์โฮสเตสกับชุดของนักบินก็คล้ายกันอีกคุณผู้ชมเห็นหรือยัง อันนี้ผมไม่เรียกขออนุญาตนะผมเป็นคนที่แบบว่าอ่านข่าวไทยกับเขมรเนี่ยตรงไปตรงมาผมไม่ได้อ่านผมไม่ได้เป็นโฆษกให้เขมรไม่ได้เป็นปากกระบอกเสียงให้เขมรเพราะดูยังไงก็คือก๊อปปี้การบินไทยแบบนี้ก็เลยไม่เรียกว่าแถลงเขาเรียกว่าแถข้างๆคูๆ ทำไมครับมันจะให้เหมือนให้ได้เหรอมัน เนี่ยอยากเป็นไทยอยากเป็นแบบคนไทยเหรอ นะคนไทยเราก็ไม่ได้ว่าเราจะดีเด่อะไรนะยังมีอีกหลายชาตินะยังมีสายการบินโหระดับโลกมากมายที่เขาดีกว่าเราอะเราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองไปแต่ทำไมคุณอยากเป็นไทยแบบคนไทยยังเลยอะอิจฉาเหรอหรือมีปมด้อยหรือยังไงอันนี้ก็ต้องพูดให้ชัดนี่มันคือยังไงมันก็ใช่ คุณผู้ชมครับแล้วก็ปิดท้ายยุคลชนข่าวในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเราไปดูกันที่แรงงานเขมรครับที่เดินทางกลับประเทศโดยนายซุนเมซาโฆษกกระทรวงแรงงานแล้วก็ฝึกอาชีพแห่งกัมพูชาครับคุณผู้ชม นี่ ได้ออกมารายงานตัวเลขล่าสุดที่ชาวกัมพูชามากกว่า 53,000 คนเดินทางกลับประเทศแต่ตอนนี้เนี่ยหางานทำได้แค่ 13,500 คน บอกว่าได้งานทำแล้วนะ แล้วก็คนที่เหลือเนี่ยให้ติดต่อกับสำนักงานการจ้างงานแห่งชาติเพื่อเข้ารับข้อมูลตำแหน่งการว่างงานแล้วก็เข้ารับการฝึกอบรมทางด้านเทคนิคต่อไปนะครับสรุปก็คืออันนี้เขาแถลงเองนะ กลับไป 53,000 ได้งานแค่ 13,000 ตกงานอีก 40,000 เป็นเดือนแล้วครับ ใครรับผิดชอบชีวิตพวกท่านนะ ก็เลยทำให้ทุกวันนี้มีชาวเขมรที่เชื่อฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะครับต้องน้ำตาตกในนะเพราะอยู่อย่างอดอยากต้องขอเดินทางกลับประเทศไทยวันละหลายสิบหลายร้อยคนนะครับมีทั้งที่จับได้แล้วก็จับไม่ได้ช่างเป็นภาพที่น่าสมเพชเวทนาเหลือเกินครับและทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวนะครับเราจะพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นช่วงหน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเรามี2ข่าวใหญ่ๆเลยให้คุณผู้ชมได้ติดตามข่าว หนึ่งเนี่ยก็คือการที่ตำรวจปปป.บุกค้นมจรนครสวรรค์ไปเจอห้องลับครับห้องลับที่ว่านี้มันเป็นห้องอะไรเกี่ยวข้องกับเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็เจ้าวาดวัดนครสวรรค์เกี่ยวข้องกับสีกาแบบไหนมันเหมือนกับเป็นห้องลับอะบางคนเรียกห้องเชือดด้วยซ้ำไปอะไรคือห้องเชือดผมไม่เข้าใจคุณผู้ชมครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือสถานการณ์พายุวิภาแล้วก็น้ำท่วมหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้สถานการณ์กำลังแย่เลยนะครับล่าสุดพายุอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วสถานการณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวตามต่อในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ